ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาสองทีมหน่อยครับผม เนี่ย คู่นี้สูสีครับนี่สุดมันแน่ครับคู่ชิงชนะเลิศของวันนี้ระหว่างชายเล็ก FC จากเสียนายโดยทีมงานหลังเขาแล้วก็ทีมสัตว์ไอประเสริฐรางน้ำ X แปดสาม Family นี่ครับสมศักดิ์ศรีของคู่ชิงครับคู่นี้ของจริงครับนี่ โอ้โหดูแต่ละคุณคนครับนี่นักกีฬาความรบนี่ สัมผัสมือสัมผัสไม้นี่นักกีฬาทั้งสองทีมรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเจอกันบ่อยครับอายุยังไม่ครบยี่สิบห้าครับมีแต่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกับสิบแปดเอกสังคมพละศึกษาศาสตร์เนี่ย
บ่ได้บ่ได้ก็อยากเสียช่วยกันนิดเดียวลูกเดียวเลย
ทีมภูพัฒน์ใส่ขวายกซ้ายสไป สไปยกมายังกินเจ้าชิงปล่อยให้เซนเตอร์โยกข้ามมาจะบอลใส่ขวาพูด เรียบร้อย โคตรสวย โอ้โห บอลหมูหกลูกนี้ครับจะบอลเหวี่ยงขวาเข้าไปเลยโอ้ ไปดูช็อตกีฬามันๆได้ครับที่แฝดสามแฟมิลี่ที่ YouTube โอ้โห จะบอลครับ นี่ครับบอกแล้วครับเถยไอ้คิงไอ้คิงส่งไปเจ้าชายผู้เขียวบริเกตลำเลียงใส่ขวาพูด ออกหลังไปครับนี่โดนแซงข้างหลังได้อยู่ของเดอะอาร์ตเดอะอาร์ตใส่ซ้ายล็อกมาขวาปุ๊บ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 บอลออกมาเทพตะวันพึ่ง เรียบร้อยโอ้ นี่ครับคู่หูดูโอครับเซฟบอลตะวันหนึ่ง สองประตูต่อศูนย์ เขตของ มานั่งสำรองให้หน่อยครับ ฮิป ยังอยู่ครับ ทุ่มมาเจ้าชายผู้เขียวแปะลงแล้วปล่อยให้เจ้าคิงเจ้าคิงยังไงเจ้าคิงขึ้นมายังติดเจ้าโจเซฟเซฟตะวันยังติดเจ้าคิงเซฟตะวันกับเจ้าคิงโดนเซฟบอลโอ้ต่อไปครับข้ามมาเจ้าชายผู้เขียวไอ้หนุ่มกวางโจยกมาทีมภูพัฒน์อยู่ขอซ้ายซ้ายมองจุดจุดจ้องจ้องยกเข้าขวาซ้ายพูด ยังอัพระวังโอเคปล่อยขึ้นมาแล้วแปะขึ้นมาแล้วทีมภูพัฒน์โยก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 สเต็ปซ้ายจังหวะให้ตัวเองโยกขวาสเต็ปขวาคืนมาเจ้าชายภูเขียวจากกวางโจยกมายังกินเดอะอาร์ตแทรกเล่นไม่ได้เจ้าชายภูเขียวซ้ายพับยังอยู่โต้กับลูกนี้คือเป้าหมายคือหมวดหมวดชิงไม่ทุ่มทุ่มใกล้มาคือสิบเอ็ด สิบเอ็ดขึ้นมาทีมทีมใส่ซ้ายพุ่ม เอียงเซฟแล้วก็เซฟซี่เซฟตะวันเซฟซี่เจ้าคิวกับเซฟตะวันนี่โอ้โหมาแล้วจะอาร์ตโมงขึ้นก่อนหนุนแล้วสไปโมงพักพักขึ้นตะวันตะวันยังติดเจ้าชายผู้เขียวแปรออกมาจะอามระวังด้วยไปทางกลับซ้ายซ้ายโดนตะวันคู่ โอ้ ข้างสนามระวังกันด้วยกลับมาของแฝดสามเฟมิลี่โยมายังติดมาเลยสี่สี่ปล่อย อี คิว อี คิว โดนแท็กจังหวะนี้ อี คิว โดนบังก่อนตัวกลับมาของเกตเกตไปยัดมาของหน้าสิบเกตเอ็ดของบอลแล้วของเอออาร์ตเดอะอาร์ตปล่อยให้เออปั๊บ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 สไปฟาว จังหวะฟาวของลูกนี้ของสไปครับนี่จังหวะ ไอคิวใส่ซ้ายฟึบยังอยู่ วางบอลอยู่ได้ไหมของฟูกี้ฟูกี้ให้เดอะอาร์ตเดอะอาร์ตของตะวันตะวันเซฟอาลัดอ้าวปัดสกัดข้ามมาเซฟสี่บอลชัดเจนเข้าไปครับบอลระวังกันด้วย จังหวะนี้หมดเวลาครับไม่ได้ฟาว คืนมา หกแปดบอลแล้ว ข้อหนึ่งสองเจ้าชายภูเขียวออกขวาระวังพับโอ้ปุ๊บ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  เป็นลูกซัดบอล ทีมชายเล็กก็ปรับเกมแล้วครับนี่เอาคู่หูครับเจ้าคิงกับเจ้าคิว มาล่ำกันเองแล้วครับเปลี่ยนให้โจเซฟ เซฟซี่เซฟซี่ซ้ายพุบโอ้ยังอยู่ให้เจ้าชายภูเขียวออกมาแล้วโยกมาสเต็ปขวาโยกพึบเสขวาซึบ ยังอยู่ ยกบอล พุ่มประมาณอยู่ที่เจ้าบอลปล่อยผู้สาวตูติดหนึบ เจาะมาเรื่อยๆยกขวาซ้ายยังติดเซฟตะวันเซฟตะวันก็เคลียร์หนุนแล้ว เออเอ้ยระวังนะหมูหกไม่ไหวนะ วัดกันแล้ว ลูกพี่กับลูกน้องวัดกันแล้วนี่บุ๊บ จะยกใครออกจากสนามก็ดูครับใครจะยกใครยกมาให้เข้าทีมถูกทัดตัวกลับมายิงซ้ายพุ่ม อีเซฟผู้สาวตูสาวตูมองมองแล้วเป้าหมายคือจะกินโอ้ โยกขึ้นมาเจ้าอาร์ตโมงแล้วเซฟซี่โมง ลูกนี้ไม่ฟาวอยู่แล้วครับนี่จังหวะนี้โอเคหยุดให้จะทดเวลาต่อ ผู้ตัดสินดรอปบอลให้แล้วคืนมายังติดเซฟตะวันอ้าวปล่อยให้เจ้าบอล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 เจ้าบอลยกมายังติดเซฟซี่อ้าวหมูหก ยังอยู่ครับนี่ เจ้าบอลอยู่ข้ามาถึงเจ้าบอลเจ้าบอลเออทิปผู้สาตูเซฟแล้ว โยข้ามาถึงเจ้าพิมพ์ภูพัฒน์ยกมาโตมาบอลเจ้าบอลขวาพุ่มพุบพุบพุบได้อยู่ยกมาแล้วสิบเอ็ด สิบเอ็ดของแฝดสามแฝดสามเฟมิลี่ยกข้ามากลางกับซ้ายเจ้าเซฟซี่เซฟซี่ลำเลียงลูกขึ้นมาบอกเพื่อนขยับมาปล่อยให้เจ้าชายภูเขียวโยกเข้าขวาพุบ เซฟปังยังอยู่ โอ้โห ทีมภูพัฒน์ทุ่มไกลมาเจ้าคิงมงพุบ ปล่อยออกมาก่อนคืนหลังมาให้เจ้าเซฟซี่เอาเซฟซี่เริ่มจะหมดกำลังระวังกันปุ๊บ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 ใจผู้เขียวออกมาทางกับซ้ายอ๋อพุ่ม ดูก่อน ข้ามมาแล้วของทีมภูพัฒน์ ทีมภูพัฒน์ยัดมาหาหมวดชิงหมวดชิงบังแล้วบังแล้วใส่ใส่ขวาปุ๊บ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 
บอลไม่ทูแฮน บอลไม่ทูแฮน
จังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกแล้วลงมาแล้วเล่นต่อเพิ่ม เจ้าชายภูเขียวโยข้ามมาเอาสองสองยังติดเจ้าบอลเจ้าบอลนอนผู้ บอลเจ้าบอลเจ้าบอลโยขึ้นมาอีคิวต่อซ้าย เจ้าสไปสไปให้อีคิว อย่างที่เซฟ ผู้สาประตูมองแล้วจะเปลี่ยนเกมยังไงเป้าหมายล่ะคือเจ้าหมวดคิงเจ้าคิงยกมากลางข้ามาเจ้าเซฟซี่คุ้ยมาแล้วอ้าวระวัง ระวังห้าสิบห้าสิบด้วยครับจะเปิดปุ๊บปุ๊บ อู้ยังอยู่ มา ทุ่มยาวขึ้นมาผู้สาวตูเซฟแล้วตูกลับแล้วของทีมอ้าววางให้เขาเฉยคืนมาทีมผู้พัดเซฟปุ๊บเซฟตะวันออกมาขวาไปขวาพุ่ม ไปอีกแล้ว ทีมผู้พัด ไอ้ยอดเร็วๆหน่อยยอดบอลหมดแล้วยอดเร็ว ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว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  เข้าใจครับเข้าใจพอแล้วพอแล้ว น้องจะไปขอโทษเพื่อนจะไปขอโทษครับโอเครู้ตัวอยู่ครับ น้องสกิดน้องก็รู้ตัวครับแต่น้องจะเขาไปขอโทษครับไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับเข้าไปขอโทษเพื่อนเฉยๆครับ ต่อมาชาลีสปีดมาสไปยิงขวาพูด ออกมาแล้ว ครูหิน ไอ้ครูดินไอ้ดินไอ้ดินยัดมาสิบเอ็ดพลิกออกขวาโดนเดอะอาร์ตเดอะอาร์ตกับสิบเอ็ดนี่ก็เบอร์เดียวกันครับทีมเดียวกันนี่แหละโยกคืนมาเทปซี่ยกมาข้ามมาแล้วเจ้าชายผู้เขียวควงจูแป๊ะหนึ่งสองพุ่ม เนี่ยลูกสูบยังติดครูดินไอ้ดินยกมาแต่แล้วสิบเอ็ดกองหน้าพุ่มเสียขวายังติดบล็อกแรกของเทพตะวัน เจ้าดินยิงพุ่ม โอ้นี้ไม่รู้กี่โมง อยู่ข้ามมาแล้วถึงผู้รักษาประตูพุบ อยู่ข้ามมาแล้วให้เจ้าดิน ไอ้ดินไอ้ดินมองแล้วบอกเพื่อนขยับโยกมาจากคิงจากคิงพลิกไม่ได้โดนจะบอลจะบอลเกาะบอลลงแล้วยิงซ้ายโดนแท็กต่อไปเลยเจ้าชายภูเขียวทุ่มมาแล้วเซฟซี่ เซฟกับเซฟซี่ยกมาโยกไปแล้วโยกไปแล้วไปโยกไปขวาเจ้าคิงเจ้าคิงบังนี่ ว้าวนี่สิบเอ็ดมองไปขวาพุบยังติดเจ้าฟุกโตมาของสไปสไปคือ เอาไปโอ้หันหน้าไปทางไหนเตะไปทางนั้นแล้วไอ้ยอดรอตามบอลเลยสไปเคลียร์อย่างนี้ไม่ต้องรอแล้วข้ามตะข่ายทุกลูก ถ้าสไปจะเคลียร์อย่างนี้บอกให้น้องตามบอลรอเลย เจ้าคิง หมดเวลาสามนาทีออกมาไอ้ดินให้ไอ้คิงไอ้คิงให้ดินไอ้ดินไอ้คิงยกขึ้นมาจะบอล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 ใช้ความเร็วพุบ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 โดนซ้ายพอง ยกมาซ้ายพุ่งออกมาแล้วเสียเหลี่ยมเสียลายเสียหน้าเสียตาไม่ได้ว่ายังไงของทีมผู้พัดยกมาทางกับซ้ายซ้ายคืนไหมยังได้อยู่เจ้าชายภูเขียวบางบอลฟาวข้างหลังของเจ้าฟุก ฟาว ตะวันเอาลงก่อนยกอัพปุ๊บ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 จะบอลบอลกระโดดไปทางกับซ้าย อี คิว อี คิว หรือไม้คิวไม้คิวโดนผลักโดนยันโดนแย่งโดนเพียงโดนถือเอาไงก่อนของเซฟเซฟตะวันยกมาเจ้าบอลปิ้ว โอ้ที่สองถึงสองถึงโยกมาไอดินโมงยังถึงทีมภูพัฒน์ไหม หมดเว ลา นี่ครับขอโทษขอโพยครับนี่ครับนี่น้ำใจนักกีฬาที่แท้ทรู โอ้โห นี่ครับขอบคุณทั้งสองทีมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ U ยี่สิบห้า ครั้งนี้ชายเล็ก FC คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อย